เม <Make> คเฟนมันเป็นเพียงแต่ความฝันเท่านั้นดังนั้นส่วนใหญ่มันจะได้จากอำนาจแห่งการปรุงแต่งนึกคิดตีตรึกไปเองแต่ไม่มีเหตุไม่มีผลหาทางในการอธิบายไม่ได้เพราะนั้นสุดท้ายแล้วคําว่าผีจริงๆแล้วเนี่ยโดยความหมายด้วยในยะาด้วยที่เจ้าบอกคือหมายความว่ายอย่างนี้ครับอ๋อถ้าอย่างนั้นครับอาจารย์มีแบ็คกราวด์ด้านครีเอทีฟอยู่นะครับดังนั้นจะขออนุญ,ญาตอาจารย์ครับถ้าอาจารย์จะดีไซน์งานวัดของอาจารย์เองครับ อาจารย์จะคิดว่างานวัดของอาจารย์จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับถ้างานวัดอาจารย์เนี่ยครับจะไม่เหมือนของใครเลยเป็นยังไงครับอาจารย์การวัดอาจารย์คือจะเอาคนมานั่งภาวนา<อ>ศึกษาทําอย่างเงี้ยนั่งจัดลานกิจกรรมลานทําแบบเนี้ยแล้วสนทนาธรรมสนทนาทนธรรมกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันม่านั่งพูดคุยกันสนทนากันในเรื่องที่เป็นอาจเป็นธรรมในหลักคำสอนพระพุทธเจ้ารือจะบอกว่าสถานที่ใดก็ตามเนี่ยที่มีการสนทนาธรรมกันในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าสถานที่นั้นจะเป็นสถานที่อัป็นทิ์ สถานที่ใดก็ตามที่มีการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมมีการเจริญอาณาปานสติมีการเจริญเมตตามีกายวาจาใจรสิทธิตในขณนะนั้นในขณนะนั้นเนี่ยเรียกว่าสถานที่อเป็นทิพยแล้วจะทําให้เกิดประโยชน์สามารถตั้งสถานที่ในการขายของได้แต่แยกออกจากกัน S <S การร้องรำทำเพลงมีได้แต่ออกจากการอจกจากการกหมายถึงต้องแยกออกไปอีกสถานที่หนึ่งเป็นโดยกิจกรรมของวัดก็ได้แต่ในพื้นที่ที่การทาการแสดงทบรรยายทําต้องเงียบสงบคําถามครอจัดได้ไหมล่ะถ้าทําอย่างนั้นมาเริ่มจัดไม่ได้แล้วแต่ถ้าเป็นอาจารย์รรงานวัดของอาจารย์คืองานของวัดหน้าที่ของวัดงานของวัดคือเผยแผ่พระธรรมคาสั่งสอนของพระศาสดาพาคนทุกคนเนี่ยพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย การพลัดพลาดผิดหวังจากของอเป็นที่รักนี่คืองานของวัดประกนง,งานของวัดดีที่สุดคืออะไรชวนคนมาศึกษาเล่าเรียนในหลักคาสอนคนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังในหลักคาสอนพระเจ้าเขาจะได้ยินได้ฟังในวันงานวัดนั้นถ้าคนมาปฏิบัติธรรมเจริญอาณาประสิทิเดินจงกรมนั่งสมาธิทําสมถาวิปัสสนาในวัดเพื่อทําการวิเดกลฤกเลนงานวัดของอาจารย์จะไม่มีการร้องลัมทำเพลงเพราะการร้องลัมทำเพลงไม่คู่ควรกับวัด เพราะวัดเป็นสถานที่อันสงบพิเวศหลีเล้นดังนั้นการร้องลำมทำเพลงการดีสีตีเป่าการขายต่างๆไม่เหมาะสมตัอการเข้าไปอยู่ในวัดววแต่ในปัจจุบันวัดกลับทำขัดแย้งกับหลักคำสอนระเจา้าเอานู่นนี่นั่นเข้าไปขายเอาการพนันเข้าไปในวัดเอาเครื่องดนตรีเอาหมอลำเอาแดานเซอร์แต่งตัวว่าว่าไปไปไปโดดโลดเต้นแล้วพระก็มายืนดูหมอลำอย่างเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องไงประเด็นอะ,ะทุกวันนี้มันเลยกลายเป็นแบบนี้ไปหมดมันก็เลยเกิดความเสื่อมทรามท่าจ้าที่วัดควรเป็นสถานที่ของความสง<ะ>บพระเจ้าทรงสร้างวัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อปฏิบัติปูชาพระเจ้าเพื่อปฏิบัติทำความเพียรเผากิเลสเพื่อมีความสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรักผลนิพพานนี่คือความหมายของคําว่างานวัด<ะ>งานวัดจริงๆพระเจ้าใช้คําว่าคนวัด คนวัดคือมีหน้าที่กิจการงานในการทํากิจการงานของวัดส่วนพระมีหน้าที่ในการปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติที่พระเจ้าบัญญัติไว้ทํางานคู่กันทํางานร่วมกันทรมาของพระเจ้าจะ,จะเจริญรุ่งเรืองในในใน,ในโลกปัจจุบันได้เพราะนั้นอาจารย์ไม่ค่อยเห็นด้วยกับงานวัดถ้าเอาความเป็นจริงครับ,รบถ้าจะจัดประเพณีอะไรขึ้นมาสักประเพณีหนึ่งเอาประเพณีให้คนมานั่งฟังทำรวมกันสักเจ็ดวันต่อเนื่อง เหมือนกับการปฏิบัติธรรมที่เขาปฏิบัติธรรมกันนะแต่ทําให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอย่างเงี้ยก็ดียังวันที่31สิ้นปีเนี่ยจะจัดงานสวดมนต์ก็มีฟิลคล้ายๆานวัดเหมือนกันจัดงานสวดมนต์ข้ามปี4,000กว่าคนคที่บริษัทหมอเสียงสํานักง,งานใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์ก็จัดงานศาสตร์ศาต์ชาย,ยรือการสาธยายทมตามหลักคําสอนเลยก็ได้การสวดแล้วแปลแล้วสวดจบบทหนึ่งปุ๊บอาจารย์อธิบายเลย ว่าบทที่สวดไปเมื่อกี้นียมีความหมายว่าอะไรแล้วให้เราเนี่ยน้องเข้าไาใส่ตัวแล้วเราจะเข้าใจเนื้ออัดเนื้อธรรมว่าทําไมเราสวดบทนี้ทําไมถึงต้องสวดแล้วบทนี้จะนํากลับไปปฏิบัติเพื่อตัวเราอย่างไรจะไล่ไปทีะพระสูตรที่พระสูตรทีะพระสูตร,ร,รว่าหลักการสวดมนต์ควรสวดอย่างนี้ ท่องได้คล่องปากจำได้ขึ้นใจแทงตลอดอย่างนี้ด้วยความเหม็นที่ถูกต้องด้วยความเข้าใจนี่ลักษณะใช้งานวัดเรานำคนมาสวดน,นำมาปฏิบัตินำมาเจริญอาณาปรนณิแล้วสอนการปฏิบัติสอนหลักเกณฑ์หลักการในการใช้ชีวิตแล้วนำหลักธรรมนั้นไปแก้ไขสันดานคือการกระทําของตัวเองถ้าในความหมายงาองว่าขออาจารย์ทาแบบนี้ทรมะของพระพุทธเจา้าจะลุ่งเหลืองพวกเราทุกคนก็จะเจริญรุ่งเรืองเพราะนำคำสอนของพระองค์ไปแก้ไขในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ครับอาจารย์ครับแต่ผมก็ยังสงสัยอยู่